F C ที่น่ารักทุกทุกท่าน ของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ F C วันนี้พี่ก็มีเรื่อง มากมายที่จะเล่าให้ F C ทางเมืองไทยได้รู้นะคะ คือว่าการที่คุณมาอยู่ ต่างประเทศนะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะคะ F C อืม พี่กำลัง กินเม็ดถั่วเนาะถั่วนี้ก็มาจากบ้านพี่นี่แหละหนู อยู่ในสวนเนาะทุกคน เนี่ยถั่วนี้แหละที่พี่บอกว่านก <laughs> มันเอามาแล้วมันก็มากระเทาะอยู่บนหลังคาพี่เนาะให้ให้ตัวเปลือกมันแตก แล้วมันก็จะได้เม็ดอันนี้ค่ะ ทุกคนนี่ นี่ค่ะพี่ก็ไม่รู้นะเขาเรียกถั่วอะไรเนาะบ้านเรานี่ พอกระเทาะออกแล้วก็อันนี้แหละก็จะหลุดออกมา นกก็จะกินตัวนี้ค่ะทุกคน หรือว่าก็กระรอกค่ะ จะกินตัวนี้เนาะ มันเป็นเหมือนถั่วบ้านเขาเนาะทุกคน โอเคเข้าเรื่องเลย คือ ถ้าคุณมาอยู่ในต่างประเทศนะ เนี่ย แล้วคุณไม่มีความจริงใจให้กับใครนะหมายถึงเพื่อนคุณอะ เพื่อนที่มาจากประเทศเดียวกันเนาะ อย่างวันเนี้ย เพื่อนพี่นะ ก็นัดกันตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อสองวันที่แล้วค่ะ F C ว่าเราจะมาเจอกันและจะมากินข้าวด้วยกัน นะคะ และพี่ก็มาถึงและพี่ก็บอกว่าอ้าวเขาก็ถามพี่ว่าเลิกงานกี่โมง พี่ก็บอกว่าพี่เลิกงานบ่ายโมงวันนี้ เดี๋ยวเรานัดมาเจอกันนะคะ F C ที่บ้านพี่ เพราะว่าบ้านพี่จะสะดวกเนาะ ทั้งกับข้าวทั้งอะไรบ้านพี่จะสะดวกกว่า บ้านเขา เพราะบ้านเขาจะไม่มีอะไรเลย เราก็นัดกันว่าจะมาเจอกัน พี่ก็หุงข้าวรอเพราะเรานัดกันแล้วเนาะหุงข้าวรอทำกับข้าวรอ ผัดผักรอ ต้องเยอะต้องแยะต้องหลายอย่าง และสุดท้ายก็โทรมาบอกว่ามาไม่ได้ เพราะแฟนเขาพาไปล่องเรือ พี่ก็ไม่เข้าใจนะ ว่าเมียฝรั่งหรือว่า จะให้พูดแบบไหนดีเนาะ F C ในเมื่อคุณมีนัดแล้ว แล้ว และแล้วเวลาเขาชวนไปไหนคุณบอกเขาไม่ได้เลยว่า เฮ้ยไม่ได้นะวันนี้เพราะฉันมีนัดกับเพื่อนแล้ว ฉันตกลงกับเขาแล้ว ฉันต้องไปหาเขาเพราะเรานัดกันแล้ว และก็ไม่รู้เลยนี่เขาเลิกงานตั้งแต่เที่ยงนะ ป่านนี้เขาคงจะทำงานเอ่ยทำอาหารเยอะแยะมากมายรอฉัน ที่เราจะไปกินข้าวด้วยกัน ไม่พูดเลยเหรอ นะทุกคน และนี่พี่ทำกับข้าวไว้เยอะแยะนี่พี่ต้องทิ้งเลยนะ เพราะว่าเจ้าพ่อก็ไม่กินอยู่แล้ว เนาะ ซุปหน่อไม้ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเจ้าพ่อก็กินอยู่ แต่กับซุปหน่อไม้กับตำถั่ว เจ้าพ่อก็ไม่กินอยู่แล้วตำถั่ว และพี่ต้องทิ้งหมดเลยอ่ะ โอ้ ทุกคนคะพี่เขาบอกเลยนะคะว่า คนแบบนี้นะถ้าคุณมีเพื่อนแบบนี้คุณอย่าไปคบเลยค่ะ เสียสมอง จริงๆเสียสุขภาพจิตเพราะเราคิดว่าเออยังไงเรานัดกันแล้วต้องมากินด้วยกันเนาะทุกคนเนาะ ไม่ใช่มาทำให้กับกับข้าวเรานี่เหลือ และต้องมาแช่ตู้เย็นไว้กินของค้างเพราะบ้านพี่ไม่กินของค้างนะคะทุกคน เราจะเป็นน้ำน้ำพริกแห้งๆเนาะและพี่ก็จะเอาเข้าช่องฟิตและค่อยเอาออกมากินทีละหน่อยนะกินแต่ถ้าจะเป็นกับข้าวอะไรนะ เหมือน ต้มไก่ต้มอะไรหน่อมงหน่อไม้ผัดหน่อมงหน่อไม้หรือผัดอะไรพี่ไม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 ่เก็บไว้เลยนะคะทุกคน เพราะพี่ไม่มีที่จะเก็บพี่ทิ้งเลยถ้ากินวันนี้ไม่กินพี่ทิ้งเลยถ้าพี่คิดว่าเออวันนี้ กินไม่หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกิน แต่ถ้าพรุ่งนี้นี่พี่ไม่กินคือทิ้งเลย นะคะ นี่คือกับข้าวอย่างเดียวนะคะกับข้าวที่เราพอจะเก็บไว้ได้นะแต่อย่างผัดเนี่ยผัดผักเนี่ย ผักมันจะเหนียวนะคะถ้าเอาไว้คือค้างคืนคือเหนียวเลย พี่ต้องทิ้งเลยนะคะ fc พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมมีเพื่อนแบบนี้นะพี่จะบล็อกแล้วนี่พี่จะปิดเครื่องแล้วจากวันนี้เพราะว่าพี่ทำกับข้าวสามอย่าง รอเขาแล้วเขาก็ไม่มาเนาะทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย